ครับ
ครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
สตาฟยังไม่พร้อมค่ะแป๊บนึงค่ะ ตกเลยค่ะ เพื่อนบูลลี่ค่ะ
<laughs>
เริ่มเนาะ ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความพร้อมวันนี้
พร้อมมากครับ <laughs> เพราะอีกนิดเดียวก็จะขึ้นแล้วพร้อมมากพร้อมมากครับก็ก็เต็มที่ครับ
ครับ ใช่ครับพร้อมครับ ใช่ครับตะกี้ได้มีโอกาสไป
ใช่
run through นิดหน่อยครับ ก่อนลงมาสัมภาษณ์สื่อก็พร้อมแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้เข้ามาดูโชว์ดีๆจากพวกเราครับ
ครับ
วันนั้นมาแอบดูเอิร์ธมิกด้วยเมื่อเช้า
เมื่อวาน
ใช่เมื่อวานเมื่อวานครับ
เมื่อวาน
ใช่
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
โอ้โห
ดีมากนะสวยมาก
ดีเดียร์กับมิงเขาทำไว้ดีนะ
สุดๆใช่
สวยมากครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็แอบกดดันนิดนึงว่าแบบว่าเฮ้ยเขารุ่นพี่เขาทำไว้ดีขนาดนี้แล้วเราจะแบบได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็เต็มที่ครับเต็มที่
ใช่ ครับ ใช่ แต่แต่วันนี้ดีเอิร์ธกับมิกซิลก็มาให้กำลังใจนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็มีมีเจ้าเจ้าบุ๊กด้วยฟอสกับบุ๊กนั่งเดี๋ยวนั่งดูเป็นเพื่อน
มี ใช่บอกว่าจะอยู่ดูต่อครับ
แสดงว่าวันนี้คือกำลังใจเพียบแน่นอน
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับใช่
จะแบบว่ามีแบบว่าเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรแค่ไหนเอ่ย
โอ้โหถ้าพูดถึงเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยจริง
อืม
ๆ แล้ว
เดี๋ยวผมเซอร์ไพรส์เลย <laughs> อ๋อไม่เอาอันนั้นมันเซอร์ไพรส์ไปเลย
ยังไง ไม่เอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นเก็บไว้แค่รอบซ้อมอันนั้นไม่เอา
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับจริงๆก็ในโชว์มันจะมีเซอร์ไพรส์มากมายซ่อนอยู่ครับ ก็อยากให้ทุกคนรอดูจริงๆ
ครับ
เพราะว่าทุกโชว์มันจะมีแบบมีความพิเศษในตัวของมันเองครับ
ใช่ spoil ไปหลายที่แล้วมีตีลังกาจริงๆอ่า
อ่ะมีตีลังกาจริง ๆแต่อาจจะใช้สลิงม้วนหน้าสามตลบ
อ่า
หรือเปล่าผมไม่รู้
ครับ
มีอะไรอีกนะมีตีลังกา
ก็เป็นไปได้
มีอะไรอีกเพื่อน
มี
มีบินไหม
มีมีบินด้วย
อ่ามีบินอยู่บนฟ้า ด้วย
feel like feel like บิน
ครับ
ครับ
ตีลังกาคือไม่ไม่มีทางรอบเดียวแน่นอนถ้าอย่างนั้นความเซอร์ไพรส์
อืมเดี๋ยวรอดูในโชว์ดีกว่าครับทุกคน
<laughs>
อ่ะให้แฟนๆรอติดตามก่อนนะคะสำหรับวันนี้
ครับก็ใกล้แล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับกับงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok ครับ in Bangkok ครับ
Bangkok ครับ
ครับพูดติดฟันเลยตื่นเต้นครับ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับก็จริง ๆ ตอนนี้ถ้าทุกคนไม่สะดวกมาเนี่ยยังสามารถซื้อบัตร live streaming ได้อยู่นะครับที่ทาง
ครับ
Thai Ticket Major ครับ
ครับผมใช่ครับก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับก็เต็มที่กันมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับโชว์วันนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะถามถึงที่เดี๋ยวเราจะไป ทัวร์ยุโรป
อ๋อ
อ๋อเฟิร์ส ใช่เฟิร์สข้าวตัง มีไปบราซิลครับเอ่อตอนสิ้นปีครับใช่เดือน
ครับสิ้นปีครับ
เป็นไงคะมันเป็นแบบว่าคู่แรกเลยที่ได้ไป
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
อ่าจริงตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริง
คือคือชีวิตเนี้ยพวกเราสองคนยังไม่เคยบินไปไกลขนาดนั้นมาก่อนเลยครับ
ครับ
ก็ที่จริงๆจะถือเป็นการเดินทางไกลที่สุดครั้งแรกครั้งหนึ่งของพวกเราเลยครับ
ใช่ ใช่ครับก็หวังว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะไปทำให้แฟนๆตรงตรงนู้นประทับใจได้ครับใช่
ครับ
เมื่อไหร่นะคะที่เราจะไป
สิ้นช่วงสิ้นปีครับน่าจะประมาณแบบธันวาอะไรเงี้ยครับ
อ่าสิ้นปีครับ
เริ่มเริ่มคุยเริ่มอะไรเรื่องว่าเฮ้ยเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างคือไปไกลขนาด
อ่าจริงๆจริงๆมีคิด setlist เพลงไว้บ้างแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือน
ครับ
run ไปกับไปทีละงานครับ ก็จริงๆหลังจากงานตรงนี้เนี่ย week หน้าเราจะบินไปที่เวียดนามครับก็ไปทำ
ครับหลัง
fan meeting ที่นั่นครับ
ครับใช่อ๋อไปด้วยเหรอครับ โอเคโอเคครับเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
เตรียมผสมภาษาเวียดนามอะไรยังไงไหมคะ
ครับ
เตรียมความพิเศษอะไรฝากแฟนๆเวียดนามบ้างเอ่ย
โอ
จริงๆเป็นเรื่องของโชว์แหละครับ
้
เพราะว่าจริงๆ สิ่งที่เราจะมอบให้แฟนๆ ที่นั่นได้ก็จะเป็นเรื่องของโชว์ เป็นเรื่องของความสุข ความน่ารัก ความรักจากพวกเราครับ ก็หวังว่าแฟนที่นู่นที่มาหาพวกเราเขาจะได้ความรักจากพวกเรากลับไปครับ
ครับ
จริงๆก็คือมีแบบว่าหลายๆคนที่เคยไปเวียดนามมาก่อนแล้วมีแบบว่าเอ้ยแอบถามไหมว่าจะต้องเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออ
โอ้ย
ตอน
มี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 แอบถามครับก็จริงๆเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาหารอร่อยอ๋ออาหารอร่อยเขาก็เลยอยากลองอาหารใช่เสื้อผ้าสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็อาหารอร่อยเขาตังก็
ครับ เสื้อผ้าสวย ใช่ครับ
happy ครับ
happy แล้ว มาสายกินแล้ว
<laughs> ครับมากินแล้วครับ
ครับ
แสดงเดี๋ยวไปเวียดนามก็คือตอนนี้คือพร้อมแล้ว
จริงๆจริงๆคิด setlist เพลงไว้แล้วอย่างที่บอกครับ
ครับ
แต่ว่าอาจจะต้องเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นหลังจากจบงานตรงนี้ครับ ก็ตอนนี้เราโฟกัสกันที่งานตรงนี้ก่อนครับ
ครับ ใช่
อ่ะถามถึงซีรีส์นิดนึงดีกว่า
คืนนี้
โอ้ยอี
ครับ
พี เจ็ด แล้วป่ะเพื่อน
อี พี เจ็ดครับ
ใช่ครับ ก็คืนนี้
ใช่
Only Friends เพื่อนต้องห้าม อี พี เจ็ด ครับก็
ครับ ก็จะค่อยๆคลี่คลายปมไปทีละปมทีละปมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมีความหวานขึ้นนะ
อืมอืม
spoil ได้ไหมเนี่ย
หรือเปล่า
ได้ได้ได้
หรือเปล่าหรือเปล่า
คืนนี้ทุกคนจะได้รับกับความสุขที่มันมากขึ้นจาก อี พี ที่แล้วครับ เพราะว่า อี พีที่แล้วจริงๆ
ครับ
เป็นจุด peak เลยเนอะ อี พี นี้มันก็เลยจะเป็นเรื่องราวของการคลี่คลายปัญหาต่างๆ
ครับ
คลี่คลายปมต่างๆที่มันเกิดขึ้นจาก อี พี ที่แล้วครับ
ครับใช่ใช่ครับก็จริงๆตอนตอน Only Friends on อยู่แล้วพวกเราก็ยังโชว์อยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากจบโชว์แล้วพวกเราก็จะไปแบบ
น่าจะอยู่ข้างบนใช่ครับ ใช่ครับ
ปั่นปั่นเทรนด์กับทุกคนแน่นอนครับ
ใช่แล้วครับฝากแฟนๆด้วยนะครับ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอป oneD นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
ครับ ครับผม
อ่ะพูดถึงเทรนด์แล้วซีรีส์ Only Friends คือติดเทรนด์ทุก อี พี เลย
ครับ
ครับ
รู้สึกเรา
จริงๆรู้สึกขอบคุณครับ
ก็ ขอบคุณครับจริงๆขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยครับทั้งแฟนคลับของเราเองทั้งทั้งของพี่ฟอสแล้วก็บุ๊กแล้วก็นีโอมาร์คแล้วก็ลูกจานแล้วก็อีกหลายๆคนในในเรื่องครับพี่เจนนี่แล้วก็ใครนะทีทีเจ้าทีครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบช่วยกันช่วยกันพูดถึงช่วยกันแบบเข้ามาพูดคุยเข้ามาแบบ discuss กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาร์คนีโอลูกจาน ครับ แล้วที ใช่ ใช่ครับ พวกเราเข้าไปอ่านอยู่ตลอดเลยครับ
อ่ะวันเกิดข้าวตังที่ผ่านมา
วันเกิดเฟิร์สวันเกิดเฟิร์สวันเกิดเฟิร์สครับวันเกิดเฟิร์ส
วันเกิดเฟิร์ส
ว่าข้าวตังของขวัญที่จะให้ Nintendo ได้ให้หรือยังอ่ะพี่เขา
Nintendo เหรอครับเขาทวงผมเช้าเย็นทุกเวลาหลังอาหารจริงๆนะทุกคน
ผมไม่ทวงแล้วนะ
ฮะ
ผมไม่ได้ทวงแล้วนะผมผมผม
เออเขาไม่ทวงแล้วเขาผมก็บอกเขาว่าซื้อไปตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนบินก่อนบินยาวๆอะไรเงี้ยบินห้าหกชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวซื้อให้แน่นอนแบบได้เล่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ได้แต่ถ้าคุณซื้อให้เร็วผมก็อาจจะได้เล่นเร็วนะ
ทุกวันนี้คุณก็นั่งเล่นเกมคอมค่ะ
อ่า เดี๋ยวว่ากันละกันนะ
เอ อครับแต่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้แน่นอนครับ
ใช่ครับ
ขวัญชิ้นเดียวมีแบบอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ของขวัญเหรอครับเอาจริงๆจริงๆของขวัญข้าวตังได้ให้เฟิร์สไปในรายการอาร์มแชร์ที่ผ่านมาแล้วครับ ก็จะเป็นน้ำหอมสร้อยคอแล้วก็หนังสือครับซึ่งน้ำหอมนี่เฟิร์สยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้นะ
ครับ หนังสือครับ วันนี้เอามาด้วย
วันนี้ผมเอามาด้วยเพราะว่าเอามาฉีดตัวเอาได้ดีแบ่งได้
ครับเดี๋ยวแย่งใช้ เอา <laughs> โอเค
ครับ
ครับ
Nintendo
ครับ เออตเออมันเพิ่มความพิเศษมันก็อาจจะต้องมีหรือเปล่า
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือแบบวันถ่ายรายการอาร์มแชร์
ครับ
เราก็นั่งคุยกันว่าเอ้ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆนะผมผมพูดตรงๆนะ ผมอะคิดว่ามีครับ แต่ผมมาถามเขาว่ามีไหมมีไหมเขาบอกไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ เออ
ผมก็เลยว่าเขาไปว่า ไอ้ใจคอไม่ดี
เออเราก็เลย
ไม่มีไม่มีให้ได้ยังไง ปีที่แล้วผมยังมีให้คุณเลย
อ่าก็ใช่เราก็เลยถามแกล้งถามเขาว่าแล้วปีนี้อยากได้อะไรแล้ว Nintendo ก็ผุดขึ้นมาวันนั้นเป็นครั้งแรกแต่ว่าเราเตรียมของขวัญไปแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับใช่ก็เลย ใช่ก็เลยต้องเพิ่มให้เขาหน่อย
ไม่แต่แต่ของที่เขาให้มามันก็เป็นของที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆครับเพราะว่าอย่างนั่งเครื่องไปต่างประเทศต่างๆเราได้อ่านหนังสือด้วยแล้วน้ำหอมก็เป็นของที่เราได้ใช้ทุกๆวันครับสร้อยคอก็
ครับ ใส่ออกงานได้
จริงๆใช้ได้บ่อยๆนะ แต่ว่าผมผมใส่ไม่ได้เพราะมันเล็กหมายถึงว่าตะขอมันเล็กเกินกว่าที่ผมจะใส่เองต้องต้องรอให้เขาใส่ให้อะไรอย่างงี้ครับ
ครับ อ่า อ๋อ
อ่ามาทางนี้ซะแล้ว
นี่คือแผนหรือเปล่า
ไม่ได้แถครับมันเล็กจริงๆทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าเฟิร์สเอามาให้ดู
ครับ
วันนี้วันนี้พกน้ำหอมมา
น้ำหอมมาเออสร้อยล่ะคะสร้อยใส่อะไรคะ
ครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าอยู่คนเดียวมันจะใส่ไม่ได้ครับ
มันเลย
เอาแต่วันนี้มีคนใส่ให้
เดี๋ยว
ลืมก็บอกเขาไป <laughs> ลืม
วีคหน้าผมเอาไมาให้คุณใส่เลยอ่าเจอกันที่เวียดนามเดี๋ยวผมใส่ไปเวียดนาม
อ๋อ อ่า โอเค ได้เอางานเวียดนามงานเวียดนาม
อ่าแฟนเวียดนามรอเลยนะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะไหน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 นะคะวันนี้ขอสามคำสำหรับงานวันนี้หน่อย
สามคำเหรอครับ
คนละใช่ไหม คนละ
คนละสามคำ
โอ้
สามคำ
มันเดือดมาก
เฮ้
เออ
ย
ต้องขอขอแบบว่าจ้องมาที่กล้องพี่ๆ
มันเดือดมาก อืม
แกถ้าแกมา
เอาผมมีไฟอะผมมีไฟ
อ๋ออ๋อของคุณมีไฟของคุณมีไฟของคุณมีไฟ
<laughs> ผมเออผมมีไฟ ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันเมื่อกี้มีไฟสะดุ้งเลย ครับผม
มันดีมาก
เออมันดีมาก
แล้วก็ฝากถึงความสนุกยังไม่จบแค่วันคู่เรามีพรุ่งนี้อีก
ครับก็จริงๆงาน
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วครับก็เหลือพวกเราสองคนครับจริงๆวันพรุ่งนี้ยังมีจุงดังปอนภูวินอยู่ครับ
ครับ เอ่อจุงดังแล้วก็ปอนภูวินครับก็ฝากให้กำลังใจโอนิจังของพวกผมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอนิจังครับโอนิจังว่าโอนิจังก็มาให้กำลังใจ
เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เขาก็มา
สู้ๆนะใช่เมื่อกี้ก็มี
Twitter เอ่อ X ใส่ผมว่าสู้ๆนะ
ครับ อ่าครับ
ครับ
ผมว่าผมมีปัญหากับ
ฝากงานของ
เอานิดนึง
ของเราค่ะให้แฟนๆติดตามรวมถึงเพลงวันนี้ด้วย
ครับผม
เพลง
อ๋อครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยู่ในคอนเสิร์ตกับพวกเราอยู่ในแฟนมีตกับพวกเราก็เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันที่แอป
อ๋อได้ครับ
วันดี นะครับ
ครับเวลาสามทุ่มสี่สิบห้าครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ฝากงานอื่นๆของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตต่างๆหรือว่างานอะไรก็ได้ครับยังไงฝากพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับเลี้ยงแมวด้วยนะครับ
เออครับ เลยล่าสุดล่าสุดครับผมล่าสุดล่าสุดล่าสุดเหมือนหลังจากงานวันเกิดครับสถานผมก็ไปหามันโถกับข้าวตังไปเข้าไปที่ห้อง
<laughs> ครับ โดนสวบเลย
ผมผมเล่นกับน้องอยู่แล้วน้องเขาเหมือนแบบเงาเงากวนๆใส่ผมผมก็เลยแกล้งน้องแกล้งผมผมแย่จิ้มจิ้มจิ้มสักพักหนึ่งมันโถซวบ
เขาไปแหย่จิ้มพุงเขาไปจิ้มพุง
แล้วผมก็โดนงับ
เป็นรอยประมาณสามเซนตรงนี้
โดนงับที่มือเบาๆครับก็เป็นรอยผมก็เนี่ยมันโถงับ
ใช่ เออ
เออ รับขวัญครับ
รับขวัญรับขวัญ
รับขวัญวันเกิดครับ
<laughs> ครับผม
วันเกิดอ่าได้หลายอย่างเลยนะ
ครับ
ได้หลายอย่างเลยนะ
ชอบครับชอบชอบชอบได้รับของขวัญจากหลายๆคนครับ
<laughs> เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
ไม่การการได้รับของขวัญเหมือนกับการได้รับสิ่งดีๆไงบางทีมันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของของขวัญมันอาจจะมาในความรู้สึกดีๆแทนไงครับ
อ๋อความทรงจำ
ใช่คุณให้ยิ่งให้ของผมเยอะผมก็ยิ่งมีความทรงจำกับคุณมากขึ้นไง
อ่า
ปีนี้ผมจำได้คุณให้น้ำหอมคุณให้หนังสือคุณให้สร้อยคุณให้
อ๋อครับ
Nintendo
ก็จริงใช่พอวันเกิดผมผมก็จะ ได้รับความรู้สึกนี้มาเหมือนกันอ๋อโอเคโอเคได้ครับได้ได้ได้
รวบทีเดียว ช็อตแล้ว
โอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ
ครับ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 